บ้านชั้นเดียวน่าจะเป็นบ้านในฝันของใครหลายๆคนเลยใช่ไหมล่ะคะ เพราะนอกจากจะสร้างง่ายอยู่ง่ายใช้สะดวกแถมยังประหยัดงบประมาณแล้ว ก็ยังสามารถวางแผนอยู่ยาวๆได้ยันวัยเกษียณเลย เพราะด้วยฟังก์ชันแนวราบที่เชื่อมต่อกันได้ง่าย ใช้งานได้สะดวก แล้วก็ยังมีธรรมชาติที่อยู่ใกล้ในระยะเอื้อมมือถึงด้วย บ้านและสวนฉบับเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะพาไปดูไอเดียบ้านชั้นเดียว มาดูกันค่ะว่าจะสวยงามแตกต่างกันยังไงบ้าง
เริ่มจากบ้านริมแม่น้ำบางปะกงที่ออกแบบให้นอบน้อมต่อบ้านหลังเดิมภายในเขตรั้วเดียวกัน พร้อมทั้งดึงข้อดีของบริบทมาใช้ บ้านริมบึงน้ำขนาดใหญ่วิวสวยจนน่าอิจฉา แถมมีห้องเสื่อตาตามิ และห้องเก็บหนังสือการ์ตูนที่ไม่เหมือนใคร บ้านทรงกล่องล้อม courtyard เน้นความโปร่งสบายด้วยโถงทรงจั่วสูง กับ mood การตกแต่งแบบ Japandi บ้านหลังคาจั่วสไตล์โมเดิร์นที่ใช้บล็อกช่องลมสร้างลายและเปิดรับแสงอย่างมีเอกลักษณ์ จากนั้นมาดูไอเดียจัดสวน สาม สไตล์ อย่างสวนกุหลาบที่ทั้งสวยโรแมนติกและให้กลิ่นหอมชวนผ่อนคลาย หรือสวนที่รวมความชอบระหว่างมินิมอล อังกฤษและ tropical เข้าไว้ด้วยกัน รวมถึงสวนญี่ปุ่นที่ใช้เทคนิคการพับกระดาษมาเล่าเรื่อง พร้อมเพิ่มลำธารกับก้อนหินรูปทรงแปลกตา
ไปเก็บไอเดียแต่งบ้านชั้นเดียวได้ในบ้านและสวนฉบับมกราคมโฉมใหม่ภาพเต็มอิ่มได้ที่ร้านนายอิน ซี เอ็ด Book หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท นายอิน ดอท คอม นะคะ